สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับช่อง YouTube ลิ้งค์ดูบอลครับ ช่องที่สามารถติดตามบอลสด ทุกคู่ทุกลีกที่น่าสนใจครับ มีไฮไลท์ฟุตบอลและข่าวสารฟุตบอลอีกมากมายครับ ก่อนจะไปรับชมฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดผลบอลและโปรแกรมบอลที่น่าสนใจ วันนี้วันพุธที่ 20 ธันวาคมครับ จะมีคู่ไหนน่าสนใจ ก่อนอื่นเลยเรามาดูผลบอลของเมื่อวานกันก่อนเลยครับ ลีกคาราบาว คัพอังกฤษ คู่แรกครับเอเวอร์ตันเสมอกับทางด้านฟูแล่ม1-1ครับ คู่ที่ 2 พอร์ตเวนแพ้ให้กับมิดเดิลสโบน0-3ครับ คู่ที่ 3 เชลซีเสมอกับทางด้านนิวคาสเซิล1-1ครับ ลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกครับแวร์เดอร์เบรเมนเสมอกับทางด้านอาร์บีไลป์ซิก1-1ครับ คู่ที่ 2 โบรุสเซียดอร์ทมุนด์เสมอกับทางด้านไมนอ05 1-1คู่ที่ 3 ฮอฟเฟนไฮเสมอกับทางด้านดาร์มสตัดท์3-3ครับ ลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับราโยบาเยกาโนแพ้ให้กับบาเลนเซีย0-1ครับ คู่ที่ 2 ครับแอตมาดริดเสมอกับทางด้านเกตาเฟ่3-3ครับ คู่ที่ 3 กรานาดาแพ้ให้กับเซบีย่า0-3ครับสำหรับใครที่อยากรับชมการวิเคราะห์บอลคู่ต่อคู่สามารถกดตัว i มุมขวาบนเพื่อรับชมได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลบอลคร่าวๆสำหรับผลบอลที่น่าสนใจของเมื่อวานนะครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจจะมีอะไรบ้างมาดูกันเลยครับศึกแรกของวันนี้ครับลีกคาราบาว คัพอังกฤษลิเวอร์พูลพบกับเวสต์แฮมศึกต่อมาเป็นของลีกบุนเดสลีกาเยอรมัน คู่แรกครับยูเนียนเบอร์ลินพบกับโคโลน คู่ที่ 2 ครับเลเวอร์คูเซ่นพบกับโบคุมคู่ที่ 3 โบสบวอลพบกับบาเยิร์นมิวนิกศึกสุดท้ายของวันนี้ครับลีกลาลีกาสเปน คู่แรกครับบาร์เซโลนาพบกับอัลเมเรีย คู่ที่ 2 แอตเลติกบิลเบาพบกับลาดพันมาศและคู่สุดท้ายของวันนี้ครับบิยาเรอันพบกับเซลตาบีโกส่วนทางด้านใครที่อยากดูบอลสดนะครับ สามารถติดตามได้ที่ลิ้งค์ดูบอลได้เลยครับ เราจะมีการไลฟ์สดทุกวันทุกคู่ทุกลีกให้ทุกท่านได้ชมอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คู่บอลที่น่าสนใจคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ครับ ใครอยากดูเต็มๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ www.linkdoball.com หรือ @line @linkdoll สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ